สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันที่ Unicorn Clinic อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาไลฟ์สดเนาะให้ดูเคสนะคะ หลังดูดไขมันเหนียงแล้วก็ของคุณพี่นะคะ เบิ้ลสองอย่างไปเลยตัดไขมันกระพุ้งแก้มด้วยเนาะ ตอนนี้อาจจะมีอาการปวดไอปากบวมนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณหมอฉีดยาชาให้เยอะมากเลยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนทำมันนะคะ อันนี้คือก่อนดูดเหนียงเนาะ สังเกตได้ว่าเหนียงของคุณพี่ชัดมากๆเลย แล้วก็บริเวณแก้มนะคะ ตรงช่วงล่างเนาะค่อนข้างป่อง แต่ตอนนี้อาจจะมีอาการบวมยาชาเล็กน้อยนะคะ แต่ให้ดูเหนียงเลยคือหายทันทีหลังทำนะคะ เทียบกับเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเทียบเดี๋ยวเทียบได้เลย นี่คือก่อนทำนะ และนี่คือหลังทำเสร็จนะคะ เหนียงหายไปชัดมากเลย เดี๋ยวจะมาดูไขมันที่คุณพี่ดูดไป อันนี้ส่วนของไขมันกระพุ้งแก้มนะ คุณหมอตัดให้เยอะมากเลยนะคะ จะออกเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ไขมันเหนียง อันนี้อาจจะมี เลือดผสมนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนดูดใกล้เสร็จนะคะ พวกไขมันมันจะเริ่มออกเนาะค่ะ เพราะว่าคุณหมอจะเก็บกรอบหน้าให้ด้วย เดี๋ยวขอถามอาการคุณพี่นิดนึงนะคะ ตอนทำรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ไม่ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ ตอนนี้ชานะคะ ตอนทำไม่เจ็บแน่นอน บุฟเฟ่ยาชา <laughs> เพราะว่าคนไข้ก็พูดไม่ถนัดเนาะ อันนี้อาจจะมีอาการบวมยาชานะคะ บริเวณกระพุ้งแก้มเนาะ อันนี้นะคะของคุณพี่เนาะเป็นโปรโมชั่นดูดเหนียงมา แล้วก็ตัดสินใจเพิ่มตัดไขมันกระพุ้งแก้มนะคะ เพื่อแบบเหมือนจะได้พักฟื้นทีเดียวด้วย รัดหน้าทีเดียวนะคะ รับหน้าใหม่ก่อนสิ้นปีเลย สวยก่อนสิ้นปีเลยนะคะ ก็หลังทำไปนะคะ ทางพี่พยาบาลเนาะจะมีผ้ารัดหน้าให้ แล้วเดี๋ยวหนูขอดูแผลนิดนึง แผลเล็กเหมือนเดิมนะ แค่เข็มเดียวนะคะ หลังทำก็บวมช้ำน้อยมากเนาะ กระพุ้งแก้มตอนนี้ที่เห็นแบบบวมๆอย่างนี้คือ คุณหมอฉีดยาชาให้นะคะ ยาชาจะอยู่ได้ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะหลังทำนะคะ แต่กลับไปบ้านรับรองไม่เจ็บแน่นอน แผลเล็กทั้งเหนียงแล้วก็ตรงกระพุ้งแก้มเลย ส่วนของกระพุ้งแก้มนะคะ จะเป็นไหมละลายเนาะ จะละลายอยู่ที่หนึ่ง เดือนหรือเกือบสองเดือนนะคะ แต่ว่าละลายหายเองหมดเนาะ ก็วิธีดูแลได้ง่ายมากเลย คือไม่ต้องทำความสะอาดแผลก็แค่บ้วนน้ำยาบ้วนปากสูตรเด็กหรือว่า สนใจค่ะ สนใจโปรโมชั่นไหนสามารถสอบถามทางเพจหรือว่าโทรมาเบอร์ที่แจ้งอยู่หน้าเพจได้เลยนะคะ แอดมินยินดีให้บริการเนาะ อันนี้เป็นแบบโปรหน้าเรียวเลยนะคะ พักฟื้นทีเดียวเลยเนาะ สังเกตแบบไขมันเยอะมาก คุณหมอดูดให้คุ้มมากเลย อันนี้คือหลังทำเนาะ มันอาจจะมีอาการเริ่มบวมแล้วแหละ แต่ของคุณพี่นะคะ คุณหมอทำให้ดูทีละข้างเลยเนาะ สังเกตได้ว่าเห็นกรอบหน้าทีละข้างเลยนะคะ อันนี้อุตส่าห์เริ่มบวมแล้วยัง หายไปจากเดิมเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ ดูดไขมันเหนียงกับกระพุ้งแก้มนะคะ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย เนาะ ราคาสุดคุ้มนะคะ โปรโมชั่นไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทเนาะ เหลือเงินเที่ยวปีใหม่ได้สบายเลย สำหรับคนไข้ท่านไหนสนใจนะ แบบรีบแล้วเผื่อแบบเขาดาวนะคะ หรือว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ อยากหน้าเรียวฉีดแฟตไม่เห็นผลสักทีนะคะ แนะนำให้มาดูดไขมันเหนียง ตัดกระพุ้งแก้ม หรือว่าดูดแก้มได้เลย รับรองหายแบบเกลี้ยงแน่นอนนะคะ ถ้าเหลือคุณหมอไม่ให้กลับบ้านแน่นอน <laughs> ดูดแบบเยอะมากนะคะ โปรโมชั่นดีๆเนาะ สำหรับก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ใครสนใจสามารถสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ หรือขอดูรีวิวเพิ่มเติมทางหน้าเพจ หรือว่าแจ้งกับแอดมินได้เลย รีวิวดูดไขมันเหนียง ตัดไขมันกระพุ้งแก้ม ดูดแก้มแน่นมาก เห็นผลชัดมากนะคะ แบบดูดแบบเว่อร์ๆไปเลยนะคะ แบบเห็นหน้ากรอบหน้าแบบชัดเจนนะคะ บางคนฉีดแฟตแล้วแบบไม่ลงเนาะ ก็มาดูดไขมันเหนียงได้นะคะ ตอนทำไม่เจ็บเลย พักฟื้นนะคะ ประมาณ สามถึงหกเดือนเข้าที่มากที่สุด แต่หนึ่งสัปดาห์ก็ยุบเห็นผลชัดแล้วนะคะ เห็นขอบกระดูกแล้วเนาะ ก็โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้เนาะ โปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ตัดปากกระจับเสริมคางนะคะ แล้วก็เสริมจมูกเนาะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็ดูดไขมันเหนียง ตัดไขมันกระพุ้งแก้ม ดูดแก้ม แล้วก็ผ่าตัดตาสองชั้นนะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย เนาะ ราคาสุดคุ้มนะคะ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ส่วนคนไข้นะคะที่สนใจหรือว่าอยากดูรีวิวอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ ทักหาแอดมิน inbox ได้เลยนะ แอดมินมีรูปภาพนะคะ รีวิวเพิ่มเติมมากมายเลยเนาะ สำหรับคนไข้ที่สนใจโปรโมชั่นอื่น อย่างเช่นอยากทำหน้าผาก หน้าผากนะคะ โปรโมชั่นเสริมหน้าผากแบบสำเร็จรูปนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย เนาะ แต่สำหรับคนที่อยากเสริมแบบหล่อโมเลย ไหนๆก็ทำทีเดียวแล้วนะคะ ทำแบบให้สวยแบบครั้งเดียวเลยแบบไม่ต้องแก้เลยเนาะ ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ แบบหล่อโม ใช้วิธีหล่อตามขอบกระดูกเดิมนะคะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งคือใช้เป็นเครื่องนะคะ ซี ดี สแกนเนาะ อันนี้ก็จะได้หล่อซิลิโคนตามโครงกระดูกเดิมของคนไข้เลยนะคะ มีชิ้นเดียวในโลกเนาะ ก็โปรโมชั่นคุณหมอใจดีมาก ไอโปรโมชั่นนะคะ ผ่อนของบัตรกสิกรไทยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนเนาะ สำหรับคนที่อยากเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่นะ สามารถผ่อนได้เนาะก็นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ของคุณพี่ไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวขอแจ้งนิดนึง เผื่อลูกค้าใหม่นะคะ หรือคนไข้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะ คลินิกนะคะ ตั้งอยู่โครงการสวนหลวงสแควร์นะคะ ซอยจุฬาสิบสอง หลังห้างมาบุญครองนะคะ ก็เดินทางมาสะดวกมากเลย สำหรับคนที่เดินทางมาด้วยรถส่วนตัวเนาะ ถ้าแบบดูแผนที่ไม่เข้าใจนะคะ สามารถโทรสอบถามเส้นทางนะคะ เบอร์ที่แจ้งอยู่หน้าเพจได้เลย พี่ด้านหน้าเคาน์เตอร์ยินดีให้บริการเนาะทางโครงการนะคะ มีที่จอดรถมากให้กว่า หนึ่งร้อย คันนะคะ มีบัตรสเอที่ โครงการนะคะมีบัตรให้สแตมป์ฟรีนะคะ จอดรถฟรีสองชั่วโมงเนาะแต่สำหรับคนที่เดินทางมาด้วยรถ ประจำทางหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้านะคะสามารถเดินทางมาที่รถ รถไฟฟ้านะคะสนามกีฬาแล้วก็นั่งวินมอไซค์ต่อมานิดหน่อยนะคะบอกมาสวนหลวงสแควร์นะคะวินที่นี่รู้จักแน่นอนแล้วก็สำหรับคนที่เดินทางมาด้วยรถไฟใต้ดินนะคะสามารถลงได้สองสถานีเนาะสถานีสามย่านนะคะแล้วก็หัวลำโพงเนาะเดินทางมาง่ายมากนะคะ สำหรับโปรโมชั่นดีๆนะอยากแนะนำให้แบบจองก่อนปีใหม่เลยโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท หลังออกคลินิกสวยแน่นอนนะคะไม่สวยไม่ให้กลับบ้านเนาะเดี๋ยววันนี้ให้คุณพี่ไปพักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยวคุณพี่บ๊ายบายให้กล้องนิดนึงนะบ๊ายบายค่ะ